วันนี้ก็จะมารีวิวระบบ API ของการกำหนดเวลาหมดอายุนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟของเซิร์ฟมอร์แกนนะครับที่ผมตั้งไว้ก็คือ test เซิร์ฟมอร์แกนนะครับ ผมตั้งไว้วันที่ 29 เดือนที่ 10 2024 นะครับ เวลา 9 โมง 1 นาทีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ 9 โมง 1 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวลองเข้าดูนะครับ มันเขียนว่า API หมดอายุการใช้งานนะครับ แล้วผมลองตั้งเป็นสัก 10 นาทีนะครับ 9 โมง 10 นาที โอเคเข้าใหม่นะครับ อันนี้ 9 โมง 1 นาทีอยู่นะครับ แล้วลองเข้าดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเข้าได้นะครับ แล้วผมลองตั้งเป็น 9 โมง 2 นาทีนะครับ แต่รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวออกเกมก่อน ซึ่งตอนนี้ 9 โมง 2 นาทีแล้วนะครับ ผมลองเข้าดูนะครับ มันจะเขียนว่า API หมดอายุการใช้งานนะครับ แล้วหรือว่าถ้าผมตั้งวันที่ 24 แล้ววันเนี้ยคือวันที่ 29 ใช่ไหม แล้วผมลองเข้าดู เห็นปะมันก็จะเข้าไม่ได้นะครับ หรือถ้าผมกำหนดวันที่ 30 หมดวันที่ 30 ก็ลองเข้าดู เห็นไหมครับ มันก็จะเข้าได้ปกตินะครับ อันนี้คือเซิร์ฟมอร์แกนนะครับ ก็คือจะแยกเป็นเซิร์ฟไปนะครับ วันหมดอายุ โอเค เห็นไหมครับ ก็จะเข้าได้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ